สบายดีพวกเจ้า ปาด พวกเจ้ามาแล้วนะ ข่อยเข้าบ้านแล้วเด้อ มื้อนี้เด้อ มากับเอื้อยข่อยสองคน เข้ามาได้ข่อยมาเจอพวกเจ้านี่เด้ มันน้อยข่อยก็ได้เอาพวกเจ้า เพราะว่าข่อยบ่มีเวลามาหา เห็นบ่ นี่เด้ ข่อยได้มาหานี่เห็นบ่ มันน้อยข่อยก็ต้องได้เอาเด้อพวกเจ้าเด้อ เพราะว่าข่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดการ เบิ่งด้วยกอนี่พวกเจ้า ข่อยสิสายให้เบิ่งพุ้นน่ะ อ้อมกอเลยพวกเจ้า แต่ข่อยบ่ได้เป็นคนเห็นเด้อ ข่อยบอกก่อนเอื้อยข่อย <laughs> เอื้อยข่อยเห็น เอื้อยข่อยเห็น เอื้อยข่อยละบอกข่อยนี่นะพวกเจ้า ตาย จะแม่นซาดงามพวกเจ้าเอ้ย พุ้นน่ะ อ้อมกอเลยพุ้นน่ะ พวกเจ้าเบิ่งนำข่อยดูนี่ พวกเจ้าสะออนนำข่อยบ่นี่นะ ข่อยมาหาเห็ดปวกอันน่ะ มื้อแรกเด้อพวกเจ้าเด้อ นี่เด้อ ก็บ่แม่นมื้อแรกดอก มาหลายมื้อแล้ว มาจอบเบิ่ง หากก็เห็นมื้อนี้ละมันเกิดเนาะพวกเจ้าเนาะ นี่เด้ เดี๋ยวข่อยสิไปอัปเดตบ่อนที่มันเกิดหลายๆ ให้พวกเจ้าเบิ่ง บ่ฮู้ว่าสิหลายบ่หรือสิได้ส่ำนี้ข่อยก็บ่ฮู้เด้อ สำหรับปีนี้มันบ่อยากออกหลาย เห็ดหยังก็บ่ค่อยเกิดเนาะพวกเจ้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพวกเจ้าเด้อ ซับสไครบ์ให้เด้อ อย่าลืมซับสไครบ์ให้ข่อยเด้อ เป็นกำลังใจให้เด้อพวกเจ้าเด้อ มาหาเห็ดมื้อนี้เบิ่งได้พวกเจ้า หลายพิลึกพิโล มาปิดเอานำกันกับข่อยพวกเจ้า ข่อยอันที่แท้ข่อยกับเอื้อยหั้นว่าสิพากันมาจอบเบิ่งซื่อๆ เด้อมื้อนี้ว่าพวกเจ้าว่ามันสิเกิดบ่ มาโลด มาโลด มีอีหลีเนาะ แต่มันยังน้อย แต่ว่าข่อยจำเป็นต้องได้เอานี่เด้พวกเจ้า อันนี้คืออันเมกาเขาเจ้าเอิ้นเห็ดปวก แต่ว่าอยู่อันนั้นเขาเจ้าเอิ้นเห็ดขอนสนเนาะ นี่เด้ เอื้อยข่อยสิได้หลายก่อนข่อยมื้อนี้ เอื้อยข่อยตาลาวดีๆ พวกเจ้า ลาวเห็นหุงข่อยบ่ปานใดมื้อนี้ <laughs> อันนี้ก็ยังลาวบอกข่อยเอา ตาเอื้อยข่อย มื้อนี้เอื้อยข่อยตาใหญ่เด้อพวกเจ้าเด้อ นี่ เบิ่งพุ้นน่ะ งามบ่พวกเจ้า เหลืองเอออยู่นี่นะ อัน นี่ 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 ให้เบิ่ง อันนี้เทน้อยๆ นี่ข่อยสิอัน นี่ ได้เอาแล้วก็เอาซะเนาะ เอาเมือปาดหมก อันนี้เหลือนี่สิกวบไว้เด้อพวกเจ้าเด้อ กวบไว้อันนี้ เพราะว่าเพิ่นสิเกิดอีกอยู่ เพิ่นมีเชื้อเพิ่นก็เกิดอีกเนาะ เด้ เพิ่นมีเชื้อเฮาก็กวบไว้นี่ ข่อยสิมาเอาตัวนี้บัดนี้ เบิ่งแน่พวกเจ้า ปาด จื่อได้บ่ คันผู้ใดที่ได้นำคลิปข่อย ที่ว่าข่อยไปหากับเอื้อยข่อยหั้นนะ มันหลายอีหลีเด้อพวกเจ้าเด้อ แต่ว่านี่เพิ่นอันน่ะ ข่อยคิดว่าเพิ่นสิยังบ่ทันได้เกิดหลายปานใด ขอนสนก็เอิ้นว่าเห็ดขอนสน เห็ดปวก อเมริกาเฮาก็พากันเอิ้นว่าเห็ดปวกแล้วพวกเจ้า นี่เด้ ปวก เบิ่งเด้อ ข่อยสิไง่อันนี้ออก โอ้ย สงสัยข่อยได้จับตัวขี้กระเดือนแล้วบ่นี่ เป็นสีมันๆ มือข่อย ຂ້ອຍໄປຫາເຫັດຄູ່ປີ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເທົ່າເອື້ອຍຂ້ອຍເດີພວກເຈົ້າເດີ. ຢ້ຳກ່ອນ ເພາະວ່າຂ້ອຍພາມາຖ່າຍກ້ອງວິດີໂອໃຫ້ພວກເຈົ້າເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າຄັນບໍ່ໃຫ້ພວກເຈົ້າເບິ່ງກະ ໝູ່ຄູ່ກໍຍັງຂຽນເຂົ້າມາຢູ່ເນາະວ່າ ໂອ້ຍ ປານໃດ Pheng ໄດ້ໄປເກັບເຫັດລະບໍ່ປີນີ້ວ່າຊັ້ນ. ພີ່ເອມກໍຖາມມາຢູ່ເນາະ. ຫາກະມານີ້ເດີພີ່ເດີ ຫາກະໄດ້ນີ້ແຫຼະ. ຂ້ອຍກໍຢາກໃຫ້ພວກເຈົ້າເຫັນນຳຢູ່ນີ້ນະ ໃຫ້ພວກເຈົ້າມາເກັບນຳ ຕອນມັນຫຼາຍໆນີ້. ເອື້ອຍຂ້ອຍວ່າ ເພິ່ນໄດ້ເຫັດສາມກໍແລ້ວ ຕົວເອງຍັງເວົ້າຢູ່ ສົມພໍບໍ່ໄດ້ເຫັດກິນນຳເຂົານະ. <laughs> ກໍນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວປານນີ້. ນີ້ ນີ້ພວກເຈົ້າ ດອກນ້ອຍປົກໄວ້ອີກກ່ອນ ເອື້ອຍດອນ. ເພາະວ່າມັນນ້ອຍໂພດຊຸມນີ້ ຂ້ອຍປົກໄວ້ອີກພວກເຈົ້າ ເພາະວ່າຂ້ອຍກະວ່າຂ້ອຍຊິມາອີກນີ້ພວກເຈົ້າ. ເບິ່ງຂ້ອຍມາຟາກນີ້ກ່ອນເດີ ຍ່າງມາຟາກໂຕອີ່ຫຍັງນີ້. ໂອ້ຍ ເມືອແລ້ວຂ້ອຍຊິອັບເດດໃຫ້ພວກເຈົ້າເບິ່ງຢູ່. ຂ້ອຍໄດ້ເຫັດອັນນັ້ນກໍຫຼາຍຫຼາຍມື້ນີ້ພວກເຈົ້າ. ເຫັດອີ່ຫຍັງເກາະ ເຫັດລະໝາກ ນີ້ເດ້ພວກເຈົ້າ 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 ເບິ່ງນີ້ນະ ງາມຄັກພວກເຈົ້າ ງາມບໍ່? ນີ້ນະ ຕາຍ ຈະມັນງາມເນາະພວກເຈົ້າເນາະ. ຂໍອະນຸຍາດ ນີ້ພວກເຈົ້າ ມາລຸກນຳກັນ. ປີນີ້ຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍຊິບໍ່ໄດ້ເຫັດກິນເດີພວກເຈົ້າເດີ ຍັງໄດ້ຢູ່ ນີ້ເດ້ ງາມບໍ່? ງາມຢູ່ເນາະ. ຂ້ອຍຄິດວ່າມັນຊິບໍ່ເກີດ ເພາະວ່າທຳມະດາມັນຊິເກີດແຕ່ເດືອນ 9 ພວກເຈົ້າ. ເດືອນ 9 ປຶບ ຂ້ອຍຊິເລີ່ມເກີດເຫັດແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ເຫັນບໍ່ ຄັນຜູ້ໃດຊິໄດ້ນຳເບິ່ງຄລິບຂ້ອຍແຕ່ເກົ່ານະ ຂ້ອຍຊິໄດ້ເກັບເຫັດບັກຫຼາຍໆລະ. ຂ້ອຍຊິບໍ່ໄດ້ມາດົນປານນີ້ເນາະ. ແຕ່ນີ້ຂ້ອຍຫາກໍຊິໄດ້ມາເກັບນີ້ ເພາະວ່າມັນບໍ່ເກີດພວກເຈົ້າ ເກີດຊ້າ ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ຝົນຕົກຫຼາຍ ແຕ່ວ່າເຫັດບໍ່ເກີດ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຍ້ອນຝົນຕົກຫຼາຍບໍ່ ຍ້ອນຫຍັງເຫັດຈັ່ງບໍ່ເກີດ ຂ້ອຍກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈເດີ. ບ້ານພວກເຈົ້າກໍເປັນຄືກັນບໍ່? ເຫັດບໍ່ຢາກເກີດ. ຂ້ອຍຊິໄດ້ຮຸບເອົາຈັ່ງຊີ້ພວກເຈົ້າ ຂ້ອຍຊິເມືອຕັດຢູ່ເຮືອນ. ໂອ້ຍ ເຫັນຂີ້ເດືອນອີກລະ. ມາເອົາກ້ອນນີ້ກ່ອນ. ກ້ອງສັ່ນກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພວກເຈົ້າເດີ.
ส่ำนี้เอาเนาะพวกเจ้า เอาเป็นว่าส่ำนี้ข่อยสิปกไว้เนาะพวกเจ้าเนาะเด้ เพราะว่าอัน ถ้าปกไว้บ่อยากให้อัน โอ้ เห็นได้เนาะ อิหยังก็ได้ ข่อยบ่มีเวลามาหาคือคนอื่นเขาพวกเจ้า ข่อยอันบ่ได้มีเวลามาหาแบบตลอดคือคนอื่นเขา ข่อยไปการหั้นนะ ข่อยเอาตามที่เวลาข่อยว่างเนาะ ข่อยว่างเมื่อใดข่อยก็จั่งได้มาหาเนาะ เพราะฉะนั้นข่อยก็ขออนุญาตปกไว้จั่งซี้ล่ะ นี่เด้พวกเจ้า ได้หลายเติบ นี่เด้ ได้หลายเติบเด้อ นี่เด้ อันนี้คือเห็ดอันนั้นข่อยพวกเจ้า นี่ คือเห็ดที่ข่อยได้อันเป็นกอ พวกเจ้าฮู้บ่ เห็ดที่ว่าอันมันเกิดเป็นกอเป็นจุ่มกันจั่งซี้เลยนี่เด้ เอาไปคั่วเอาไปผัดก็แซ่บเด้อพวกเจ้าเด้อ นี่เด้ เห็นสองกอแล้วปันกันกับเอื้อยนี่เด้ เห็นสองเหง้าปันกันกับเอื้อยนี่เด้ งามคัก ยังงามๆ พวกเจ้านี่เด้ งาม แล้วข่อยก็ได้เห็ดน้ำหมากหลายหลายมื้อนี้พวกเจ้า เอาน้ำไปเต็งไว้เบิด เห็ดน้ำหมากข่อย โอ้ย เปื่อยไปแล้วพวกเจ้า ข่อยเอาน้ำเต็งใส่นี่เด้ ข่อยลืมถืออัน ข่อยก็บ่ได้ตั้งใจว่าเห็ดสิเกิด ข่อยก็เลยบ่ได้ถือมาหลายนี่เด้พวกเจ้า นี่เด้ เห็นบ่ โอ้ เอื้อยว่าเห็นอีกกอหนึ่ง เห็นอีกกอหนึ่งวะเอื้อย ฮะ อยู่ไสล่ะ โอ้ ไปเอาอีกกอนั่นก่อน เอื้อยเห็นอีกแล้วพวกเจ้า ข่อยเมาแต่เว้าอยู่เอื้อย ข่อยว่า มึงเว้าตายอยู่หั่นละเด้อ มึงว่าเราบ่ได้แดก มึงบ่ได้แดกเห็ดเลยเหรอ โอ้ เบิ่งเด้อพวกเจ้า ข่อยไปเห็น โอ้ นี่เด้ เอื้อยดอน กอนี่ก็เต็มอยู่ หากบ่ทันใหญ่ ตาย นี่เด้ ปกไว้ก่อน บ่ ปกไว้ก่อน มันยังน้อยๆ หนึ่ง บ่ กอนี่ปกไว้ก่อน มันยังน้อยๆ หนึ่ง เออ เออ เอาแม่นวะ ซุมนั้นปกใบตองเบิดละ กอนี่ข่อยสิปะไว้ก่อนพวกเจ้า เพราะว่ามันน้อยโพด ไสเจ้าเห็นน่ะ ว้าย พวกเจ้าเบิ่งกอนี่อีก พุ้นน่ะ เหลืองเอออยู่พี้ พวกเจ้าเห็นบ่ เอื้อยข่อยเห็นอีกละ ข่อยหั้นก็สิเห็นคือกัน คันแม่นข่อยอัน ฮะ เออ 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 โอเค เก็บเอานี่แล้วสิไปไว้ซะก่อน แล้วสิไปหาต่ออีก เอื้อยว่าพวกเจ้า แต่มันหลายขนาดพวกเจ้า ว้าย พวกเจ้า ข่อยว่าสิบ่ได้เห็ดโซ่พวกเจ้าแล้ว มื้อนี้ดีใจได้เห็ดโซ่พวกเจ้าเลยเด้อ ได้เลยเด้อพี่เอมเด้อ พี่เอม ข่อยก็ได้เห็ดโซ่เจ้าแล้วนี่นะ เจ้าถามข่อยอยู่ตลอด ข่อยได้เฮ็ดโซ่เจ้าแล้ว อันนี้ข่อยก็เฮ็ดเพื่อพวกเจ้าเด้อนี่เด้อ คันว่าข่อยอัน บ่ซั้นข่อยก็ได้เฮ็ดหลายแล้วแหละ ข่อยก็ตั้งถ่ายอยากให้พวกเจ้าเบิ่ง ผู้ใดก็เข้ามาถามข่อยตลอด ข่อยเคยเก็บเห็ดให้พวกเจ้าเบิ่งหั้นนะ พวกเจ้าก็ถามอยู่ตลอดว่าได้แล้วบ่เห็ดนั่น นี่พวกเจ้า ว้าย เอื้อยข่อยว่าอยู่หั่นก็อ้อมตอเน่าเบิดว่าซั่นพวกเจ้า ข่อยก็สิฟ้าวเก็บเอา เพราะว่าพวกเจ้าได้ยินเสียงฝนบ่ คือฝนสิตกแล้วเด้อ ฟ้าวเก็บเอาพวกเจ้าเด้อ เพราะว่าฝนสิตกมาละ เก็บเอา กับอันเอาอันตัวใดเฮาเอาบ่เบิด เฮาก็เอาอันนั้นถมไว้เนาะพวกเจ้าเนาะ ให้มันเกิดใหม่ เอาแต่ซุมที่เอาได้ ซุมที่เอาบ่ได้ก็กวบไว้ซะก่อนเนาะ เอื้อยก็บอกว่าให้เอาอันขี้ดินกวบ ข้อยก็บ่ฮู้จัก ก็สิขุดขี้ดินอยู่ซื่อกวบเนาะ แล้วว่าคันแม่นเอาอันใบตองกวบแหละ โตอันนั้นมันเห็นมันมากินเบิด โอ้ ข่อยสิล้างอย่างตายเลยนี่พวกเจ้า เพราะว่าข่อยเอาขี้ดินแบบ ข่อยบ่ได้เอาสะอาดเลย มื้อนี้ข่อยฟ้าวโพด กวบไปก่อนนะพวกเจ้าเด้อ เอาตัวนี้ซะ โอ้โห ผิดขอนไม้เด้อพวกเจ้า ขอนไม้ สมเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดขอนสนเนาะ คือในขอนเด้อ สมังฟากนี่ก่อนเด้อ ไม่ พวกเจ้า โอ้ พุ้นน่ะ งามคักพวกเจ้าเอ้ย พวกเจ้า งามคัก สำหรับคลิปนี้ข้อยก็สิฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อพวกเจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้เด้อพวกเจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์ให้ได้เป็นกำลังใจให้ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ข้อยสิไปต่อ ข้อยฟ้าว บ๊ายบาย